ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ครัวนะคะ นี่ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ เรามาหาพ่อแหลมกันนะคะ พ่ออยู่ไสน้อ แม่พ่อแหลมไปไหนคะ
อ๋อ ยังบ่มา
อันนี้พี่แม่พี่ปันฝากมาให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม โอเค
ปลาส้มบ่
แม่นจ้ะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศตอนนี้นะคะ นี่ตะวันตกดินแล้วนะคะ ตอนนี้ สวัสดีค่ะ โอ้ไปยังใส่แน่ โอ้โอ้ลืมลืมข้าว <laughs> ลืมข้าวขอโทษ พาไปดูด้านหน้าเวทีนะคะ ตอนนี้ทีมทีมแดนซ์เขาทำอะไรกันอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ขอไปจ้า
โอ้ยเหรอ <laughs> ลื่น โอ้
เอาไปน้อง
เย็บผ้าแล้ว แก้ชุดนะคะ มันลุยเหรอ
เราตัดทำใหม่ค่ะ เราก็เลยมา เดาด้นนิดหน่อยค่ะ เพื่อว่าไม่ให้มันรุ่ย นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ชุดผ้าใหม่นะคะ
โชว์ใหม่วันนี้ค่ะ ไม่ใช่โชว์ใหม่หรอกโชว์เก่าแต่ชุดใหม่ ฝากติดตามค่ะพี่น้องค่ะในไลฟ์สดนะ ไม่ไลฟ์สด ไลฟ์สด
ชุดใหม่โชว์เก่า
ชุดใหม่โชว์เก่าโชว์เก่าชุดใหม่
ชุดเยอะมาก
เดินค่ะ
อันนี้มีกี่ชุดคะที่ใส่แสดง
เนี่ยก็ค่ะ
อะไรนะคะ
มีกี่ชุดที่ใส่อะไรนะคะ
ที่ใส่แสดงอะพี่เปลี่ยนใส่กี่ชุดอะ
โอ้ยนับเลยค่ะนี่เบิร์ดเน็ตเบิร์ดค่ะพี่น้องลายๆ
เอ่อ เกินสิบชุดไหมคะเนี่ย
เกินค่ะ
โอ้โห นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้อง ต้องขึ้นแล้วก็วิ่งลงมาเปลี่ยนนะคะ อ่าไป หา พี่โน้ต นี่ค่ะก็กำลังแต่งตัวนะคะ สวัสดีค่ะ คนสวยของเรานะคะทำอะไรคะเนี่ย
เฮ็ดชุดใหม่ค่ะ สิใส่มื้อแลงมื้อแรก โชว์ใหม่
อืม
บ้านหมู่กวนบุญผะเหวดเฮ็ดเลิศเลิศ
เย็บเอง
อยู่โกสุม
กินข้าวแล้วไป
กินแล้ว
โกสุม โกสุมแหม
กินครัวแม่นุ้ยเหรอคะ
แม่น
อยู่ อยู่โกสุม โกสุมก็เฮ็ดเบิดเฮ็ดซุคุ้ม
กินไปข้าว
คุ้มสัง
กินแล้วค่ะ
ได้อะไรทานน่ะ
เขาสิเฮ็ดแบบว่า
ได้ครัวแม่นุ้ยค่ะ
อั่นไปอัญเชิญพระเวสสันดรนิม
แล้วก็ซื้อไก่ทอดมา
อัน อันนี้เข้าเมืองแม่นบ่
มันลุยติหรือว่าจั่งซั้น
ตัด
อ๋ออ๋อตัดมาแล้วก็เย็บ
กูสิ ปี ปีนั้นกู
เย็บ
ตัดสั้น
ไปเป็นนางมัทรีกับพระเวสสันดรไป
ตะเข็บเองอย่างนี้เหรอคะ
ใช่
ขี่ช้างเข้าเมือง ขี่ช้าง เขาอั่น เขาอั่น
เป็นทางแดนเซอร์แล้วก็ทีมตัดเย็บ
เขาอั่น เขาก็เอ้รถให้แล้วเขาก็เอาช้างขึ้นแล้วก็
ไป สวัสดีค่ะ ทีมงาน costume ของเราก็เสียบขนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทยอยเสียบ อันนี้เป็นเสียบสีขาวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของบอสนะคะ โอ้ยโย งานกำลังแต่งหน้านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ได้กี่คลิปแล้วคะวันนี้
ได้เยอะแล้ว รอน้องมาเลย
อืม น้องใกล้ถึงหรือยัง
พี่หมอนบอก น้องไปงาน เดี๋ยวมา
กำลังเดินทางมาใช่ไหม
จะได้คลิปแล้ว
โอ้ มองหุ่นขึ้นมืดๆนะ โอ้ยขอโทษค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าเวทีนะคะตอนนี้ อ่าพ่อแม่พี่น้องเข้ากันเข้ามากันหรือยังนะคะ อืม นี่นะคะบรรยากาศหน้างานนะคะ ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เราก็เล่นอยู่ที่บ้านเป็ดนะคะตำบลบ้านเอ่อ ตำบลบ้านเป็ด <laughs> อำเภออำเภอเมืองนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆนะคะ ว้ายตกใจ <laughs> ตกใจหมดเลย นี่นะคะ กำลังซื้อบัตรอ่าทยอยกันเข้ามาแล้วนะคะ ทีมงานคอนวอยกำลัง checklist อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ เป็นไหนกินข้าวแล้วไป
ยังกินกินยัง
กินแล้วค่ะ โอ้โห ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ